สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพบพ้อกับพ่อลูกพาแซ่บอีกแล้วครับผม มื้อนี้มีเมนูมานำเสนออีกแล้วครับ มื้อนี้ได้ตำหนวดปลาหมึกครับผม ใส่อีปูนาครับผม กะสิมีผักเฮากะสิคือเก่าล่ะครับ บักแตง สายบัวครับ มีไข่เค็มนำครับมื้อนี้ มามามาครับผม แซ่บๆ นำกันครับผม บรรยากาศหลังบ้านคือเก่าล่ะครับผม ลมว่อยๆ อยู่ เอา ทดสอบเฮาบัดนี้น้องแตน จัดการเลย
นี่มาจิ้มมาสิ
เอา ผู้มักข้าวปุ้น
หนูชอบข้าวปุ้นค่ะ
โอ้ หนวดปลาหมึกแบบใหญ่ๆ เลยครับเนี่ย นี่มีสายบัวพร้อมครับมัน สายบัวเฮา แตงก็มีนะลูก แตงกวา มื้อนี้มีมะระนำมื้อนี้ กล้องเฮาคือเป็นบ่สดใสปานใด ได้แล้ว ผักเฮาก็สลัดคือเก่าล่ะครับ จัดการเลยเหรอ แช่น้ำไปก่อน หนวดปลาหมึกเด้งๆ เลย เป็นไง
เผ็ด ก็เผ็ดอยู่ค่ะ
เผ็ดเหรอ มะระ กรอบดีครับ พอดีวันนี้ ไม่เผ็ดมากนะเนี่ย ให้แม่บ้านเพิ่นตำบ่เผ็ดปานใดมื้อนี้ บ่เผ็ดของเพิ่นก็สิเผ็ดคือเก่า คุณแจนว่าคันกินข้าวปุ้นต้องใช้มือมันต้องแซ่บนะ ใช่ไหมลูก
ค่ะ ต้องใช้มือมันถึงจะอร่อย
ผู้มากินข้าวปุ้นเนาะ มีอะไรแก้เผ็ดไหมวันนี้
วันนี้มีไส้กรอกกับโบโลน่าเหมือนเดิมค่ะ
ว้าว ว่ากินด้วยนะ
ค่ะ
แตงกวาก็มีนะลูก
ค่ะ
เย็นฉ่ำๆเลย
อันใหญ่ๆเลย
มีไข่เค็มพร้อมมั้ยเนี่ย วันนี้มีไข่เค็มด้วย ก็ใช้มือไม่เก่งเหมือนหนูเลย ได้กัน อยากกินแซ่บคักบ่บัดนี้ แซ่บบ่
แซ่บบักคัก
แซ่บบักคัก
แซ่บเผ็ด
ปลาหมึกเฮา อู้ย หนวดเฮ็ดบักใหญ่หนึ่ง เล็กน้อยให้กินข้าวปุ้นดีครับ มาอีกแล้ว เราลองสั่งข้าวปุ้นที่มันเป็นแบบเส้นด้องแดงมากินไหม ที่มันเป็นเส้นสั้นๆ มันน่าจะอร่อยอยู่นะพ่อว่า ใส่ปูนาเหมือนกันนะ เผ็ดติปะเนี่ย อันนี้ไม่เผ็ดนะเนี่ย ธรรมดา หนูอยากกินอะไรล่ะ วันหลังจะได้ซื้อมาให้แม่ทำให้
ไม่รู้ ยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไร กินส้มตำเหมือนเดิม
ไม่เบื่อแล้วกินแต่ส้มตำ
ไม่เบื่อเลย อร่อยเหมือนเดิม
ตะเว็นเริ่มตกดินแล้ว เริ่มค่ำแล้ว ไม่ได้เตรียมไฟมาด้วย แซ่บ พ่อกินหมกแตงเนาะสิหมดแล้ว ไข่เค็มเฮา คำไหนคำนั้น
กินแก้เผ็ดสิ
ว้าว มีของแก้เผ็ดด้วย
วันนี้เผ็ดกว่าเมื่อวาน
เผ็ดเหรอ ขนาดสั่งแบบไม่เผ็ดแล้วนะเนี่ย ว่ากินไปกินมาก็เริ่มจะเผ็ด โอ้ เรื่องเส้นบักหุ่งแล้วครับเนี่ย เส้นท่อบ้านเลย ยายเพิ่นก็ยังอายเลยเส้นบักหุ่งเฮา ผักกะกรอบดี
จิ้งจกมาแต่ไหน
เยี่ยมกะฮ้องเลย ฮ้องกะฮ้อง ว่าสิหนาวก็มาหนาวขึ้นบาดใดบาดหนึ่งเลยเนาะครับ วานยังธรรมดาอยู่ ตกแลงมา ลมบักแฮง บัดเช้ามาผัดว่าหนาวพุ้นนะ ปรับสภาพบ่ทันเลย เริ่มลมแล้ว โอ้ ได้การนะครับ แซ่บเหมือนกันนะครับผม แซ่บปะ
ครับ เริ่มมืดแล้ว
เริ่มมืดแล้ว จั่งใดก็ฝากช่องหน่อยเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สองพ่อลูกหน่อยเด้อครับผม เดี๋ยวมื้อใดมีแนวแซ่บๆ ก็สิมาพาพี่น้องกินอีกครับผม มื้อนี้เริ่มมืดแล้วครับผม ฝากช่องหน่อยเด้อครับผม ช่องหยังก่อน ช่องเรา ช่องอะไรนะลูก
พ่อลูกพาแซ่บค่ะ
พ่อลูกพาแซ่บ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้สองพ่อลูกนะครับผม มื้อนี้ผมกับลูกขออนุญาตก่อนเด้อครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย มืดแล้ว บ่เห็นหน้าแล้ว